ว่าแล้วไอ้สายต้องบ่ปิด
คืบปลายเนาะเบื้องนี้คืบหนึ่ง อันนี้คือสมนาพูดได้ เอาจูดเอาเด้อ แม่มันก็ตายหมดแล้วบ่ลุงเสียงก็ได้
โอ้ย มันแม่นจะยาวเนี่ยอันแม่งตับเต้นปุ่นเนี่ย จูดก็นี่ใส่ คันมันจะมีมันเทพยาน
สมมุติเขาลองยางไปเอาบ่วงซื่อ
สดๆเด้
เอาเงียงลงตั้งอีกนึงแหน่ กระเป๋าอยู่ลุมนี่น่ะ
ลุงเท่
ๆหวานสุดยอด
เอายามฝนบ่ตก
บ้านข่อยเอิ้นมิมบ้านเจ้าเอิ้นหยัง ตัวน้อย
บ่มีในแอ้เนาะ
ๆบวงบ่แซ่บเนาะลองมือคุยเบิ่ง เอาใส่ดองเราเนี่ย
อืม
ทำหยัง
จับโทรศัพท์ตัวเองแล้วแม่ เอามาสิบพันเพิ่น เอ้ย
เอาซื้อบวงสดแล้วเนี่ยก็แล้ว
เออเอาเงินคืนไอ้สิบพันเพิ่น
โอ้น้ำบักหลายมันบักหลายเลย
โอ้แฟนโทรมาแค่นี้ก่อนนะคะ
ฝน
โอ้ยตัดลงกล้องไอ้หนึ่งแม่ถือกันนั้นมันลายกะ มึงดู
ขี้มันเห็นไหม
โงนมัน
ใส่มันย่อยเอง
เหมือนโดนพอรัก
ใส่อีกได้มั้ย
ใส่แค่บุ้งกัน ปล่อยยอดมาไว้ว่า ย่อยปุ๊บ
เงี้ยบิดให้เพิ่นกินได้ดู
ปุ๊บปุ๊บ
ตัวนั้นแหละมา
เลย
ขั้นตอนบำรุงอันนี้นะ จักเฮ็ดหยังฮู้บ่แล
คือพ่ออันคือพ่อว่าแต่แห้งบ่บ่บ่เดียวพอดอก <laughs> ลงมาหัวโป่งหายใจ
ค่อย อันนี้เป็นการเป็นขั้นตอนของการเจาะแจ๊ะ <coughs> เอาน้ำมัน
ดองใส่กับโพเมน
เอาแช่น้ำแอลกอฮอล์ไว้ต้านโควิดเบิ่งเบิ่งน้ำมันย่อยเบิ่งน้ำมันย่อยปั๊บ
โอ้จีดูลูกเอ้ยแม่กินลูกอ่าซบใส่
โอ้ยป๋อง
เอา
ระวังมีแม่มันได้
อ้อยอ้อยมาอ้อย
อ่ะ
เอา
โอ้สมคัญแล้วหลาย
<laughs> บาด <laughs> บอกแล้ว บอกแล้วว่าระวังมีแม่มันได้
ว่า
มันกินแล้วบ่ใคร
ตัวตายก็ตึกได้กันไปถึงไรมันนะ
น้ำผึ้งเดือนสามเออแม่นแล้วเนาะ
น้ำผึ้งเดือนห้า
เดือนห้า
อ่า
เดี๋ยวนี้เดือนห้าฮะ
พอดีแมนเลยแต่อันนี้มันน้ำมิมซื่อๆความแซ่บเบิ่งกินลาเจ้าหน่อยยังไอยังไอ
จีน จีนจีนเนี่ยเอาแมงนี่เลยเสียจีนเนี่ยเอาแมงอันนี้ได้หลายกว่าเพิ่งอ่ะอันนั้นน้ำงามเนี่ย
อันนี้แซ่บกว่าด้วย
น้ำมันงามกว่าอันน้ำผึ้ง
น้ำ
หมูมันต่อ
ให้มึงแบงอื่นซ่า
น้ำงดต่อ
มันต่อ
น้ำงุนต่อโอ้ต่อก็มีน้ำงุน
เอาก็แก้มเลยใส่ปากมาจอกน้อยไปจอกน้อย
อีย่าอยากกินนะไอ้ชีย่อย
มาสองจอกสามจอกเออ
กินไปสองคำแล้วลูกพอแล้ว
ผู้นี้มันผู้ถึกต่อยซบนะ
<laughs>
ซบพองย้อน
เดี๋ยวจะไหนมันกัน <laughs> กินมาเป็นอะไรก็ยังกิน
โอ้ยน้ำมันย่อยน้ำมันย่อย
เอาสุดๆนี่ไปพอกหน้าเค้กค่ะ
เดียดทั้งเครื่องแล้วเดียดทั้งรุมแล้วพอเดียดทั้งเครื่องตีหาง
สองทางเลยว้า
เหรอ เขายำก็ยำก็แคบมาทั้งลุง
เพลงอาจอกน้อยแม่เนี่ยบอกทุกคนเนาะเอาไปชูมาเด้
โอ้แล้ว
คนน่ะมัน คนซีมมึงจะสองจอกเนาะ
มันต้อนมันแต้ม
น้ำผึ้งน้ำมิ้ม
นกบ่ฮู้มิมเป็นจั่งใดวะนี่
จันอันนี้นางก็
มิม
มิม
ว่ามาเล่มกันนี่นี่เนาะ
บ่ดีกินเต้ข้อยว่า
กะกะไก่กะกะกะไก่ มันอย่างเนาะ คือว่าเขาขายเลขมันบ่ขายใช่ไหมเนาะ
ดีปั้นเอาแต่น้ำมันเนาะ
บ่ขายมื้อนี้
ก็ยึดมันเนาะ
อืมมีแต่เล็กเวียดได้ขาย
เลขเวียดก็
มื้อนี้วันพฤหัส
ออกแล้วเด้
ออกแล้วห้าโมงครึ่งพุ่นมันออก
เออ อีนกโทรมา ว่ามันฝันน่ะ เก็บจุ้งจุ้งขึ้นจักมันอยู่หนองหนองกระดาวฮู้นอนมันหนองว่าซั่นขึ้นมันอยู่กองลางอุที เก็บจุ้งได้หลายเก็บทบเสื้อโหใส่จึงได้เอาเสื้อพก ย่านออกเลขเวียด
เล็กเวียดหั้นมันออกแมงมุมกับอันแม่นละ